และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยช่อง Super Model Networks ครับข้างๆผมนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารนะครับเรียกว่าอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับขึ้นมาสู่ตำแหน่งของ เอ จี แล้วนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับนะครับผมชื่อน้องแบงค์นะครับเจรยุทธ์หมุนวงศ์นะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสารคามนะครับวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อ๋อนะครับรู้จักนะครับธุรกิจนะครับของ Jasmine ได้ยังไงบ้างครับ
ก็มีพี่ที่เขาแนะนำมาเป็นพี่ที่เขา หวังดีกับเรานะครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอ้นะครับทีนี้นะครับทำยังไงอะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นตำแหน่งได้อย่างน้องบ้างครับ
ง่ายๆครับวันนี้มีสามอย่างครับ
ครับ
เชื่อ upline
เชื่อคนที่แนะนำเรามาหรือว่าแม่ทีมของเราครับหนึ่งสอง
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ ใช้สินค้าครับ
ลองใช้ให้มันของจริงเลย
หาความประทับใจนะครับ
โอ้เยี่ยมครับ
สุดท้ายครับมาประชุมที่นี่ครับ
ครับ นะครับสุดท้ายนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็แวะมาที่
ที่บริษัท
Jasmine Inter ลาดพร้าวใกล้ๆนี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับน้องมาจากสารคามเลยหรือเปล่าวันนี้
ใช่ครับ
โอ้นะครับเดินทางนะครับประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับแวะมาที่
เจ็ดชั่วโมง
Jasmine ได้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับคนที่นี่คนเยอะมากเลย
ครับผม มันเป็นผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นโอกาส
อืม
ผมขึ้นมากรุงเทพเป็นร้อยครั้งครับแต่โอกาสที่ดีที่สุดก็คือวันนี้ครับ
ครับ เยี่ยม
โอกาสที่จัสมินครับผม
ครับนะครับอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
วันนี้นะครับธุรกิจนี้เป็นโอกาสของทุกๆคนไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ลองเปิดใจเข้ามาฟังครับแล้วคุณจะรู้ว่า
ครับ
ธุรกิจเออธุรกิจที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก เก้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด สอง แปด หก เก้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ
เยี่ยมครับท่านผู้ชมนะครับน้องๆเขานะครับอายุยังน้อยนะครับแต่ว่ามีความตั้งใจในการทำธุรกิจและก้าวเข้ามาสู่นะครับที่
ครับผม
Jasmine Network เป็นอีกหนึ่งนะครับช่องทางของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอยากพบกับน้องเขาโทรติดต่อเขานะครับหรือว่ามาที่
ครับ
Jasmine Inter Network วันนี้ดีใจนะครับที่น้องเข้ามาสู่รายการของเรานะครับแล้วก็แวะมาที่สกู๊ปของเราบ่อยๆ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับกับผมกิรตินันท์สุนชัยช่อง Super Money Network ครับ